ดูดิ เฮ้ย ไหวปะ โอ้โห เอาไปเฮ้ย ไม่ ถ่ายรูป เอ้ย ถ่ายวิดีโอเว้ย แล้วหมอกก็มันก็ลงด้วยไอ้เหี้ย นู่นไปนู่นแล้ว ลำบากอะ นู่นวน นู่นก็คน คนด้านหลัง เอาต้นมะม่วง ไม่ใช่ต้นมะม่วง ต้นอะไรไม่รู้ นานๆ ให้ ไปเส้นชัยเลย ดูถนน ขี้ปังเลย ขนาดกูยังลงไปจุ่มเลย ห้วยตานี่ ย่องลงมา จะรั่วนะ นู่น